สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ไอร์แลนด์ ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้ก็เข้าไปดูนะคะ ก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ อาจจะไม่ได้ตอบยาวแต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์ และก็เข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ก็เราก็สู้กันต่อไปเนาะนะคะ เพราะว่าเราก็ ก็คือเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ มายเลิฟ เจ ก็เชื่อว่า เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองได้ติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าเราติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่ วันเกิดเรื่องนั่นแหละเนาะ ซึ่ง มายเลิฟ เจ เจ ก็ติดตามก็คือเป็นคือเย็นของวันที่ สิบเอ็ด แล้วเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ อยู่ที่นี่ทางเมืองไทยเขาก็มีข่าวกันตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ มายเลิฟ เจ ก็ไม่ได้รับฟังตอนประมาณสามเกือบสี่ทุ่มแล้วค่ะ ว่ามันมีข่าวนี้เกิดขึ้น เพราะว่า ได้โทรกลับไปหาน้องสาวเนาะ น้องสาวก็เล่าข่าวนี้ให้ฟังก็เลยไปติดตามตั้งแต่นั้นมาละค่ะ เราก็ติดตามมาเรื่อยๆเนาะนะคะ เราก็ได้เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ ตามสื่อหลักๆ และก็ YouTube ที่เข้าไปถ่ายทำในช่วงนั้นแหละค่ะ ใช่ไหมคะทุกคน วันแรกนะคะ วันที่ทุกคนออกมาให้สัมภาษณ์จากสื่อใหญ่นั่นแหละค่ะ สื่อใหญ่ทุกช่องที่เข้าไปทำข่าวในช่วงนั้นนะคะ คือปังมากนะคะ แม้แต่ยูทูบเบอร์ที่ตอนนั้นเข้าไปนะคะ ยอด sub ยังไม่เยอะกันเลยนะคะ ตอนนั้นที่เข้าไปใหม่ๆกันนะนะคะ แล้วก็ พอเข้าไปตรงนั้นนะคะ โอ้ขึ้นไลฟ์แต่ละคลิปเนี่ยเยอะปังมากนะคะ ทุกคนรวมถึงสื่อใหญ่ๆ ทุกสื่อที่เข้าไปทำข่าว ช่วงนั้นแหละจะนำเสนอข่าวให้เรามองเห็นทั้งสองด้านนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ของใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ นักข่าวแต่ละช่องจะไปค้นถามหานะคะ ว่าใครเห็นอะไรบ้างคำพูดของแต่ละคนจะอยู่ในสื่อสารทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้นล่ะค่ะ เราก็ได้ติดตามมาเราจึงมีความเชื่อมั่นว่า ทุกอย่างที่ แต่ละคนพูดน่ะมันคือความจริงในเรื่องเกิดเหตุนะคะ แต่จะไม่จริงบางอย่างที่ มายเลิฟ เจ เจ ยืนยันเสมอว่า ไม่มีทางที่คนภาคอีสานจะหลับตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นอกจากคนป่วยเท่านั้นนะคะ ที่ มายเลิฟ เจ เจ เชื่อว่าเขาอาจมีโอกาสหลับตอนเช้า แต่ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นหรือเด็กๆหรือคนที่มีอายุหน่อยเนี่ยจะไม่หลับตอนเช้าค่ะ ช่วงบ่ายเราจะไม่เถียงเลยในช่วงนั้น มายเลิฟ เจ เจ จึงเชื่อว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นการโกหก มันก็โกหกจริงๆอย่างที่เรา เข้าใจนั่นแหละค่ะเนาะแต่ที่คำพูดของแต่ละคนออกมาตอนเช้านั่นแหละค่ะ ที่บอกน้องหายตอนกี่โมงนะคะ ใครทำอะไรบ้าง อยู่ที่ไหนกันบ้างนะคือคือบอกไทม์ไลน์ของตัวเองในช่วงนั้นน่ะทุกคนจะบอกไทม์ไลน์ของแต่ละคนทำให้เราเห็นว่าเออในส่วนนี้ใครอยู่กับใครบ้างช่วงเวลาเกิดเรื่องน่ะ ไม่มีใครนะคะที่จะมาทำตรงนั้นได้เลยแม้แต่เป็นคนที่เป็นพี่สาวของน้องนะคะ ก็หันหลังให้น้องก็ไม่เห็นว่าใครเอาไปนะคะไม่เห็นว่าใครเอาไป ในช่วงนั้นเราจึงเชื่อว่าทุกคนในตรงนั้นน่ะ ไม่มีใครเป็นคนกระทำ ในช่วงนั้นแถมนะคะการชันสูตรพลิกศพออกมา ก็ยืนยันทุกอย่างว่า ไม่มี ดี เอ็น เอ ของใครเลยตกหล่นในที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่นะคะ แต่ในส่วนที่ว่ากางเกงกับเอแมคโครอะไรพวกนี้น่ะ เราไม่รู้ว่าการตรวจออกมาแล้วมันมีอะไรหรือเปล่าแต่สิ่งที่เราได้ยินคือไม่มี ดี เอ็น เอ ใครเลยในที่เกิดเหตุ เราจึงเชื่อมั่นว่า ลุง กับป้าไม่มีโอกาสที่จะไปทำส่วนนั้นละค่ะเพราะ ดี เอ็น เอ อะไรหาของใครไม่ได้เลย สี่เดือนผ่านไปนะคะเจ้าหน้าที่แถลงก็ไม่มี ดี เอ็น เอ ของใครที่จะสามารถจับใครได้นะคะคือสี่เดือนผ่านไปแล้วนะ ที่ท่านออกมาแถลงถึงจะมี คำแถลงที่ นะคะเกี่ยวกับเส้นผมและมาเป็นเหตุให้ลุงนะคะ ลงยี่สิบปีเนี่ยอันนี้ ก็ให้ไปสู้ตามกระบวนการเราจะไม่ไปพูดถึงนะคะวันนี้ลมแรงมากนะคะ ลมพัดตีก็อาจจะได้ยินเสียงที่มันกระทบกับไอ้อันนี้หน่อยนะคะนั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือปล่อยให้ลุงสู้ไปตามกระบวนการเราไม่ไปก้าวก่ายในสิ่งนั้นเพราะว่าเราทุกคนเคารพในการตัดสินของศาลท่าน แต่สิ่งที่ลุงจะสู้ต่อไปคือต้องหาความจริงความ เออชัดเจนของตัวเองให้ได้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ถูกกล่าวหานั่นแหละค่ะต้องไปแย้งนะคะไปแย้งในสิ่งที่ศาลท่านลงนั่นแหละว่าทำยังไงเราจะแย้งและหลุดตัวเองได้ ก็เหมือนที่ มายเลิฟ เจ เจ ก็ได้ไปฟังช่องน้องนางก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องนางนะเพราะก็เข้าไปดูบ่อยมากนะคะช่องน้องนางเนี่ยก็คือไปดูบ่อยมากนะคะก็ ไปวันนี้เป็นคลิปของเมื่อวานเลยมั้งนะคะที่ มายเลิฟ เจ เจ ดูเนาะ มายเลิฟ เจ ก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์ด้วยฟังไปด้วยอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเนาะนะคะก็ มายเลิฟ เจ ก็ถูกใจคอมเมนต์ของคุณเกรนมานะคะที่เขียนก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรปลาหมอตายเพราะปากนะคะ หรือ นะคะก็คือ เขาเรียกอะไรนะเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะนะคะที่บอกว่าอาจจะทำผิด อะไรสักอย่างแล้วมันเลยทำให้จากที่จะรักกลายเป็นเกลียดนั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ จำคำพูดนั้นไม่ได้หมดจำคำเขียนไม่ได้หมดนะคะแต่เราก็นะคะคงจะทำผิดไปเลยกลายจากที่คนจะรักเลยเป็นการหมั่นไส้ไปอะไรประมาณนั้นนะคะก็เป็นคำคอมเมนต์ที่ดีเนาะสำหรับคนที่ไปออกรายการแล้วไปพูดถึงเกี่ยวกับการว่าทำคุณไสย หรือไสยศาสตร์ต่างๆเกี่ยวกับให้คนรักคนชอบคนหลงนี่แหละและน้องนางก็พูดถูกมากนะคะในคลิปนั้นน่ะนะคะ มีใครบ้างล่ะนะคะที่ บางครั้งเนี่ยไม่มีใครทุกคนหรอกที่จะชอบคำพูดของลุงทุกๆคำที่พูดออกมานะ แม้แต่ตัว มายเลิฟ บางทียังไปแย้งด้วยซ้ำไป หลายๆคลิปที่ มายเลิฟ เจ เจ ก็แย้งไปเหมือนกันนะเห็นไหมคะก็คือเวลาเราจะพูดอะไรเนี่ยอย่าไปพูดในด้าน เขาเรียกอะไรอะ วาทศิลป์วาทกรรมให้มาก เอาความจริงใจเอาความจริงที่มันอยู่ของมันนะออกมาค่ะ เมื่อเราพูดคำพูดของเรามันสร้างวาทกรรมหรือสร้างอะไรที่มันทำให้ คือประดิษฐ์คำให้สวยหรูนะพูดง่ายๆคือประดิษฐ์คำนะ แล้วรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองไม่ผิดเนี่ยแต่จะประดิษฐ์คำให้มันเป็นอะไรที่แบบนะคะดูดีเนี่ย มันก็คือ มันไม่เป็นธรรมชาตินะนะคะบางทีมันก็ เลยทำให้เราน่ะ ไข่ตรงนั้นไม่แตกนะคะ มันก็เลยต้อง เหมือนที่นั่นแหละค่ะคำพูดของเรานี่แหละค่ะ มันทำให้เรา จะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่คำพูดของเราทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไรนี่แหละ แต่คำพูดบางคำน่ะมันไม่ได้เสริมตัวเองในสิ่งนั้นนะคะเนาะ ดีแล้วแหละที่ลุงปิดวาจาคือ มายเลิฟ เจ เจ ไม่อยากให้สัมภาษณ์นะในส่วนตัวเนาะ มายเลิฟ เจ เจ พูดไปหลายครั้งหลายคลิปแล้วแหละว่าไม่อยากให้ไปออกรายการไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะอยากให้อยู่เมาะๆเมะๆทำงานของเราไปในที่ของเราปล่อยให้ขบวนการเดินไปตามขบวนการแล้วเราสู้ไปตามขบวนการนั้นน่ะนะคะสู้ให้ตัวเองหลุดเมื่อตัวเองไม่ได้ทำ ไม่ต้องไปใส่ใจไอ้สื่อ โลกภายนอกที่เหยียบย่ำตัวเองอยู่น่ะนะคะไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดของใครก็แล้วแต่ที่มานั่งเหยียบย่ำตัวเราเนี่ยแต่ถ้าคนไหนนะคะอันนี้ มายเลิฟ เจ หมายถึงคนในหมู่บ้านคนอื่นข้างนอกเนี่ยเขาจะพูดเขาจะวิจารณ์ยังไงก็ปล่อยเข้าไปเพราะเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆคนเราไม่ได้ติดตามข่าวเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวมันตั้งแต่ต้นหรือได้ฟังแต่คนอื่นพูดมาว่าเราผิดเราผิดเราผิดแล้วพูดตามกันเนี่ยปล่อยเขาพูดไปเพราะเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราไปเจาะจงคนในหมู่บ้านนะคะใครที่ให้ร้ายเราเนี่ย นะคะ มายเลิฟ เจ เจ บอกเลย ถ้าเรา ชี้แจงไทม์ไลน์ของเราตรงนั้นได้ว่าคำพูดของเขานะ่ะบิดเบือนไทม์ไลน์ของเราเนี่ยทำให้เราเสียหายทำให้เราถูกดำเนินคดีเนี่ยส่วนนั้นน่ะเราไปเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองว่าคนคนนี้พูดไม่ตรงกับไทม์ไลน์ของเราเหมือนที่นกแสกพูดน่ะไทม์ไลน์ของลุงชัดเจนอยู่แล้วว่าลงมาจากเขาวันช่วง เก้าโมงยี่สิบสอง อาบน้ำไปส่งพระ ย้อนแย้งกับไทม์ไลน์ที่นกแสกให้เจอลุง เก้าโมงยี่สิบ ถึง เก้าโมงสี่สิบ เนี่ย มันย้อนแย้งกันเนี่ยตรงเนี้ยเห็นได้ชัดเนี่ยแหละ เอาเฉพาะคนในหมู่บ้านของตัวเองเนี่ย ที่ออกมาให้ข่าวเนี่ยว่า มันเป็นไทม์ไลน์ที่ถูกต้องไหม จริงกับของตัวเองไหมเมื่อไม่จริงเนี่ยก็เรียกศักดิ์ศรีของตัวเองคืนกลับมาตรงนั้น ไอ้คนภายนอกเนี่ยที่อยู่ข้างนอกไกลๆเนี่ยเขาจะพูดยังไงก็ช่างเขาไปเลยอย่าไปใส่ใจค่ะ ใส่ใจคนในหมู่บ้านพูดอะไรเพราะคนในหมู่บ้านย่อมรู้ดีที่สุดว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นแม้แต่คนในครอบครัวของน้องก็เหมือนที่น้องนะคะ พูดนั่นแหละนะคะว่า น้องนางนะอันนี้ขอพูดน้องนางที่น้องนางเล่านั่นแหละก็คือ มายเลิฟ เจ เจ ก็ไปฟังในช่วงที่ ผู้สูญเสียเขาพูดนั่นแหละค่ะว่า คนอื่นเขาชี้แจงไทม์ไลน์ของเขาจนหลุด ทำไมลุงพูดยังไงให้ไทม์ไลน์ตัวเองไปมัดตัวเองเนี่ยอันนี้ทุกคนต้องไปฟัง มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยก็ฟังตอนแม่น้องเขาไลฟ์สดเหมือนกันน้องนางพูดไม่ผิดเลยเนี่ย คนอื่นเขาสู้หลุดนะเขาให้ปากคำหลุดไทม์ไลน์นะ อันนี้บางคนเนี่ย ไทม์ไลน์อาจจะเรามองเห็นเราอาจจะเอ๊ะไทม์ไลน์นี้เอ๊ะไทม์ไลน์นี้แต่หลุดเพราะอะไรเราไม่รู้ในส่วนนั้นไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะใครจะ ไปอะไรก็แล้วแต่เขาอันนั้นเราไม่พูดถึงแต่ก็ต้องอย่างว่าแหละบางทีเนาะเมื่อปักธงอะไรบางอย่างแล้วมันก็จะปักธงอยู่ตรงนั้นแหละนะคะนั่นนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นที่สิ่งที่เราติดตามข่าวมาเนี่ย ลุงก็ต้องไปต่อสู้ในศาลในใน ศาลอุทธรณ์แล้วก็ฎีกาต่อไปก็หยุดให้ข่าวทุกข่าวนะคะหันมาเอาคนที่รักเรา อยู่ข้างคนที่รักเรานะคะ ปรับปรุงพื้นที่ของเราไปนะคะคนเหล่านั้นเราไม่ต้องไปใส่ใจแล้วยิ่งเราพูดเยอะยิ่งเราให้ข่าวเยอะก็เอาไปทำอะไรที่มันนะคะย่ำยีตัวเองมากกว่าก็หยุดตรงนั้นไปค่ะใครจะไปออกข่าวทำอะไรก็แล้วแต่ปล่อยเขาไปค่ะ แม้แต่นะคะคนที่เป็นหมอธรรมที่ออกข่าววันนั้นนะคะ ถ้าคุณมั่นใจว่าการเอาเส้นผมไปทำไสยศาสตร์ แล้วใครล่ะที่เป็นคนทำไสยศาสตร์ให้กับลุงเหมือนน้องนางถามเลยจะถามคำเดียวกันนี่แหละ ใครล่ะที่เป็นคนทำ นะคะ พิธีกรรมเหล่านั้นก็ต้องเอาคนนั้นออกมาด้วยว่าคนคนนั้น ใครล่ะ ก็มีหมอธรรมอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอที่อยู่ในหมู่บ้านนะ เมื่อคุณรู้ว่าทำสิ่งนี้ได้สิ่งนี้ได้เจ้าหน้าที่เอาไปตรวจเค้นให้ได้หรือยังล่ะว่าคุณเป็นคนทำหรือเปล่าไอ้ไสยศาสตร์เนี่ยคุณถึงเชื่อจังเลยว่าเอาเส้นผมมาแล้วทำได้เนี่ยบอกไว้เลย ลุงเขาเลี้ยงหลานเขาป้าเขาเลี้ยงหลานของเขาเนี่ย เดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวไปรับ เวลาแม่ไม่ว่างพ่อไม่ว่างไม่มีเวลาเลี้ยงลูกเอามาให้ลุงป้าเลี้ยงให้เนี่ย เขาจะเอาเส้นผมเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเกิดวันไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขาเป็นคนเลี้ยงแล้วเนี่ยเขาสามารถเอาเส้นผมได้ทุกเส้นนั่นเลยค่ะถ้าเขาจะเอานะ นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง การที่จะเอาแค่ตัดเส้นผมไปเนี่ย มันไม่จำเป็นเลยเขาเลี้ยงหลานของเขาเนี่ยดึงได้กระทั่งรากมันค่ะ คุณจะเอาไปสองสามเส้นนั่นแหละไม่เอาแค่เส้นเดียวหรอกค่ะนะคะ คุณได้นะคะตามที่คุณปรารถนาได้แม้กระทั่งเส้นที่มีรากผมด้วยซ้ำไป ไม่ไม่ต้องไปตัดตอนตายหรอกค่ะตัดตอนเป็นๆนี่แหละ ในเมื่อเราเลี้ยงของเราอยู่เนี่ยจะตัดผมให้น้อง จะพูดยังไงก็ได้ให้น้องตัดผมเนี่ยตัดได้ครบนะคะทั้งหัวนั่นแหละค่ะ เมื่อเป็นคนเลี้ยงเองเลี้ยงกับมือเนี่ย ทำไมจะตัดเส้นผมเส้นนั้นไม่ได้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดตอนตายเลย แล้วให้นะคะตามความเป็นจริงเนี่ยคนที่นะคะมันเป็นผู้ร้ายเนี่ย มันจะไปนั่งตัดผมไปหั่นผมเหรอนะคะมันตัดไปตั้งแต่ตอนที่มันเจอครั้งแรกแล้วเนี่ยนะคะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปตัดบนภูเพื่อให้มีหลักฐาน ว่ามีการตัดผมเกิดขึ้นนะคะถ้ามันคนร้ายมันมีตัวตนจริงนะ นะคะอันนี้ มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยฟังดูเนี่ยจากการชันสูตรพลิกศพเนี่ยที่เราฟังกันมาเนี่ยก็คือไม่มีหลักฐาน ดี เอ็น เอ ใครอยู่ในที่เกิดเหตุร่างของน้องก็ไม่ถูกนะคะการกระทำชำเราใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วน้องตายตรงนั้นน่ะเราก็เชื่อแล้วว่าน้องเดินขึ้นไปจะเดินขึ้นไปด้วยวิธีใดเราไม่รู้ไม่เห็นเพราะไม่มีใครเห็นในการกระทำและไม่มีใครเห็นในการอุ้มน้องขึ้นไปเลยสักคนไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ที่บอกเจอคนโน้นเจอคนนี้เจอลุงตรงนั้นเจอลุงตรงนี้ไม่มีใครเห็นลุงจูงแขนน้องไม่มีใครเห็นลุงแบกสิ่งของใดๆขึ้นไปตรงนั้นเลย มีแต่เห็นมองหาเดินไปเดินมาก็เพราะทุกคนต่างเดินหาน้องไง นะคะต่างคนต่างก็เดินหาน้อง ใครจะเห็นใครเขาไม่ไปสังเกตหรอกวันนั้นนะว่าฉันเจอคนนี้นะคนนี้ต้องมาเป็นพยานให้ฉันนะ ฉันไปตรงนั้นคนนี้เห็นฉันต้องมาเป็นพยานให้ฉันนะ เพราะต่างคนต่างหาไม่ได้ไปสังเกตใครหรอกค่ะว่าใครจะเห็นใครบ้างนะนะคะใครเห็นเราหรือเราเห็นใครเนี่ยเราไม่ได้ไปสังเกตหรอกค่ะแม้บางทีเราเห็นกันเนี่ยนะคะเห็นหลายๆคนน่ะบางทีเออจำไม่ได้ว่าเห็นตรงไหนจุดไหน เพราะต่างคนต่างเดินหานะคะมันไม่ ไม่เจาะจงได้ขนาดนั้นหรอกว่าเห็นเธอเวลานี้นะไอคนที่เจาะจงว่าเห็นใครเวลานั้นเวลานั้นนั่นแหละมันควรจะมีพิรุธมากกว่าเพราะคุณเจาะจงว่าคุณต้องมองเห็นใครแล้วว่าใครตรงนั้น พอที่จะมาให้เป็นพยานฉันได้นะนั่นนะคือน่าสงสัยที่สุด เพราะในวันเกิดเรื่องไม่มีใครคิดหรอกว่าตัวเองจะตกเป็นผู้ต้องหานะเพราะต่างคนต่างก็ออกเดินหาน้อง เพื่อให้เจอน้องเพื่อหวังว่าจะเจอน้อง ยังมีชีวิตอยู่ ใช่ไหมคะทุกคน เนี่ยเราจะมาจับผิดคำว่าฉันเจอเขาตรงนั้นเจอเขาตรงนี้ น่าสงสัยตรงนั้นน่าสงสัยตรงนี้แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันเลยว่าเขาเอาสิ่งใดในมือไปไหม เขาได้พาน้องไปไหม นะคะมีแต่เห็นแต่ไม่มีเห็นว่าการกระทำของเขา ว่าเอาน้องไปจริงเนี่ยนะคะเราถึงบอกเราถึงออกมาพูดทุกวันนี้แหละค่ะเพราะเราไม่อยากเห็นแพะเกิดขึ้นในเมืองไทยอีก เพราะว่ามันมีแพะตัวหนึ่งก็อยู่ที่กกอกนั่นแหละค่ะ สู้จนหลุดคดีนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด การที่เขาเข้าไปติดคุกอยู่นะนะคะ ใครรับผิดชอบชีวิตเขาบ้าง ครอบครัวแตกแยกนะคะ ออกมาภรรยาก็หนีไป เห็นไหมคะ นะคะ แตกแยกเลยครอบครัวเขาน่ะ และการที่เขาเข้าไปอยู่ในคุกเป็นเวลาเท่านั้นน่ะ การทำมาหากิน ใครอยากเข้าไปติดคุก แม้จะได้เงินวันละสี่ห้าร้อยหรือพันในคุกนะไม่มีใครเขาอยากจะเข้าไปหรอกค่ะ เพราะมันเป็นประวัติติดตัว แทนที่เราจะออกมาทำมาหากินโดยสุจริตของเราเนี่ยไม่มีคดีติดตัวไปที่ไหนก็ไม่อายใคร เชิดหน้าชูตาตัวเองได้ว่าฉันไม่เคยมีคดีติดตัวนะ ฉันอยู่ของฉันทำมาหากินของฉันไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ย แล้ววันหนึ่งต้องไปเข้าคุกน่ะ ออกมาก็มีเชอะเอเข้าไปทีไรก็ไปค้นหาที่ไหนก็อ๋อคนนี้มีคดีติดตัว ใครอยากเข้าไปเป็นนะคะ ผู้ต้องหาในคดีไปเป็นจำเลย ไปเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำล่ะ เพราะยังไงมันก็มีชื่อของเราว่า เคยต้องโทษ เป็นคุณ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  อยากจะได้ไหมเงินเดือนที่เข้าไปติดคุกแล้วได้สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยไม่มีใครอยากได้ ทุกคนต้องปฏิเสธ เพราะนั่นมันคือนะคะ ประวัติของเราล้วนๆนะคะ ออกมาใครเห็นก็ว่าไอ้คนนี้ติดคุกแล้วน่ะ ถึงคนไทยเราจะให้โอกาส โอกาสคนที่ไปติดคุกและออกมาทำมาหากินได้ มายเลิฟ เจ เจ ไม่เคยรังเกียจใครหรอก บางคนเข้าไปเพราะนะคะ การที่เขาเขาเรียกอะไรอะด้อยโอกาสนะคะ แล้วบางคนเข้าไปติดคุก เพราะเป็นแพะ บางคนเข้าไปติดคุก เพราะทำจริง คนทำจริงก็ติดจริง ส่วนนั้นเราไม่ไปยุ่งนะคะ ว่าแต่ถ้าใครที่ทำอะไรที่มันร้ายแรงและมีหลักฐานชัดเจนอย่างนั้นน่ะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ว่าเชื่อว่าทุกคนก็คงไม่เข้าข้างอยู่แล้ว มายเลิฟ เจ เจ ก็ไม่เข้าข้าง เมื่อคุณทำผิดกฎหมาย คุณต้องยอมรับในสิ่งที่คุณทำ เพราะกฎหมายคือกฎหมาย กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำความผิดเนี่ย ต้องไปติดคุกเนี่ย มายเลิฟ เจ เจ ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะเราทุกคนรักศักดิ์ศรีของเรา รักความเป็นตัวตน รักเป็นอะไรของเราเนี่ย เมื่อเราไม่ได้ทำผิด เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ใช่ไหมคะทุกคน คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วนะคะ เพราะว่ายาวมากไปแล้วเนาะ เดี๋ยวคนฟังจะเบื่อถ้ายาวไปนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เอามาพูดให้ฟังว่าเราไม่อยากให้ตัวเองต้องไปเป็นนะคะ ผู้ต้องหาหรือนักโทษในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย อย่าลืมว่าเข้า Google เซิร์ชหาที่ไหน ก็จะติดแดงนั่นเลยว่าคุณเป็นนักโทษ ไม่มีใครอยากเป็นค่ะ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนี่แหละค่ะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเนาะ ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ปรารถนาสิ่งใด คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ